สวัสดีครับ ชื่อคณินไตรลักษณ์นะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ตำแหน่ง Infrastructure Project Manager ในระดับ Junior ครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมาพากรอกฟอร์มของ Job Resume ในงานตำแหน่งนี้นะครับ งานตำแหน่งนี้ทำอะไร ตำแหน่งนี้นะครับเป็นงานที่ทำเกี่ยวกับการบริหารจัดการโปรเจกต์ตั้งแต่ต้นจนจบ เช่น ร่วมลงแผน จัดการ timeline communicate กับทีมต่างๆ track และ report process จนกว่าโปรเจกต์ของแอปที่มา register นั้นจะ go live ตลอดรอดฝั่งครับผม เป็นการทำงานร่วมกับทีมหลากหลายทีม ทั้ง System Network Security Operation Asset Application และทีมต่างๆ ที่จะเข้ามาร่วมงานกับเรา ถ้าให้ยกแคปชั่นคำอธิบายสายงาน หัวข้อนี้ผมขอให้เป็น Face Co-work และ Timeline คำว่า Face เนี่ยมาจากการที่เวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น คนที่จะต้องรับหน้าก่อนก็คือตำแหน่งนี้ครับ เพราะคนอื่นเข้ามาไม่รู้หรอกว่าต้องไปติดต่อกับ Infrastructure ทีมไหน เขาจะมาหาทีมเราก่อน แล้วเราถึงจะเป็นคนพาเขาไปติดต่อกับทีมต่างๆอีกทีนึง ส่วน Co-work อันนี้คือ key หลักของตำแหน่งนี้เลยครับ ก็คือการทำงานประสานงานกับทีมต่างๆ ภายในทีม Infra และสุดท้าย Time ก็คือ Timeline เราจะต้อง manage timeline ให้เป็นไปตามที่ร่วมลงแผนกับทีมแอปพลิเคชันไว้ ทักษะที่ควรมี Technical Skill อย่างแรกที่ควรจะมีนะครับก็คือความรู้พื้นฐานทาง ไอ ที Infrastructure จะเป็น On Premise ก็ได้ หรือว่า On Cloud ก็ได้ แต่อย่างน้อยควรมีติดตัวมานิดนึง ควรรู้ว่าความรู้พื้นฐานทางคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็เช่น Operating System Windows เอ ไอ เอ็กซ์ Linux แล้วก็ความรู้พื้นฐานทาง Network ครับผม หัวข้อต่อไป Soft Skill การที่จะทำ Project Manager ตัวนี้ครับ มันมีแค่ Technical Skill ไม่ได้ ผมให้น้ำหนัก Technical Skill ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้ความน้ำหนักของ Soft Skill เนี่ยสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ Soft Skill ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Communication Skill เพราะเราเป็นหน่วยงานที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับทีมต่างๆ ต่อไปคือ Cooperation Skill อย่างที่บอกครับเราทำงานกับหลากหลายทีมมากๆ เราจะต้องมีความสามารถในการทำงานร่วมกับทีมอื่น ต่อไป Soft Skill ก็คือ Time Management เราเป็นทีมที่เคร่งครัดครับกับการบริหารเวลา เพราะฉะนั้นใครมีทักษะในการบริหารเวลาที่ดีจะเป็นประโยชน์กับตำแหน่งนี้มากๆ อันต่อไป Leadership ผมขอยกให้อันนี้เป็น optional ก็แล้วกัน ถ้าเกิดคุณมีความสามารถในการเป็น leadership เราก็จะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับคนที่ทำงานร่วมกับเราได้ เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาร่วมงานกับเราเนี่ยหวังจะให้เราเป็นตัวนำในโปรเจกต์นั้นๆนะครับ หัวข้อนี้ผมขอเล่าเป็นประวัติคร่าวๆก่อนจะมาทำ Infrastructure Project Manager ผมจบมาไม่ตรงสาย ผมจบวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสารมา ซึ่งความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสายงานนี้น้อยมาก แต่ว่าความรู้ต่างๆเนี่ยเราหาจากภายนอกหลังจากเรียนจบมา ไม่ว่าจะเป็นการเรียนด้วยตัวเองไล่สอบ Certificate ต่างๆ เรื่องที่ผมเรียนเองหลังจากเรียนจบมานะครับ ตอนทำ Cloud Operation Engineer เนี่ย cert ที่อยากแนะนำก็คือ Google Cloud Certificate ครับ ตัวของ Associate Cloud Engineer ก็ได้ เรียนตัวนี้สิ่งที่เราได้ก็คือเราจะรู้หมดเลยว่า ไอ ที Infrastructure เนี่ยในส่วนของ Cloud เขาทำอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง หรือว่าถ้าอยากลงลึกต่ออีกหน่อย ก็อาจจะไป เอ ดับเบิลยู เอส ก็ได้ครับ ตัวนี้ของ Amazon ก็จะเป็นความรู้ทาง Infrastructure เหมือนกัน ตัวที่ผมสอบเนี่ยจะเป็น System Operation เพราะว่าตอนนั้นทำ Operation เกี่ยวกับการบริหาร System ครับ ต่อมาหัวข้อผลงานที่ท้าทายที่สุด ผมขอยกให้งานนั้นเป็นตัว Project อาร์ เอ็ม เอส ที ครับ มาท้าทายเพราะว่าการทำโปรเจกต์ในครั้งนี้เนี่ย โอ อาร์ ที Process ก่อนขึ้น Go Live มีเวลาแค่สัปดาห์เดียว ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ ตอนนั้นผมยังใหม่ และไม่เคยทำ โอ อาร์ ที Process มาก่อน ทำให้งานนี้เป็นงานที่ท้าทายทั้งเรื่องของประสบการณ์ แล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาที่เหลืออยู่ที่จะทำให้โปรเจกต์นี้ Go Live สำเร็จ ที่ผ่านมาได้เพราะว่ามีพี่เลี้ยงครับ เพราะผมเองก็เป็น junior มีพี่ senior คอยประกบครับผม support ตั้งแต่ต้นจนจบการทำ โอ อาร์ ที Process เลยสอนในจุดที่เราไม่รู้และทำให้เราได้ประสบการณ์มากขึ้นครับผม ในการทำงานชิ้นนี้นะครับ แน่นอนว่า เรารู้เลยว่าการจะทำโปรเจกต์ Go Live เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราทำมาเรายังไม่เคยมาถึง step นี้ แล้วก็ได้รู้ว่า โอ อาร์ ที Process เนี่ยเราต้องเก็บอะไรบ้าง มันมีกิจกรรมเยอะมาก และมีเวลาทำแค่ หนึ่ง สัปดาห์ การทำตัวข้อยกเว้นต่างๆ การแก้ปัญหาเมื่อ โอ อาร์ ที Artifact บางตัวมันไม่ผ่าน เราต้องทำยังไง ซึ่งเราต้องเข้ามาแก้ตรงนี้ครับ แล้วทำให้มันเป็นไปตามไทม์ไลน์ โอเคครับ ตอนนี้ตัว Job Resume ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดส่งได้เลย ก็ฝากถึงพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับที่สนใจงานในตำแหน่งของ Infrastructure Project Manager ในระดับ Junior ใครที่คิดว่าตัวเองจบมาไม่ตรงสาย หรือว่าไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้เลยและอยากมาทำก็บอกว่าไม่ต้องกลัวครับกล้าๆ ถ้าเกิดอยากรู้อยากลองพร้อมให้พี่ๆ เพื่อนๆ เข้ามาลอง ขอแค่หาความรู้ติดตัวนิดนึงเกี่ยวกับตัว ไอ ที Infrastructure หรือว่ามีความรู้ทาง ไอ ที Architecture แล้วเข้ามาแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยให้เข้ามาแหวกว่ายในดงฉลามด้วยตัวเองนะครับ เรามีพี่พี่ senior ที่คอยประกบอย่างผมเองตอนเข้ามาแรกๆ ติดหนึบกับพี่ senior เลยครับ และนี่ก็คือตัว Job Resume ของตำแหน่ง Infrastructure Project Manager ในระดับ Junior ครับ